ท่านอาจจะเคยได้ยินเรื่องที่คริสเตียโนโรนัลโดตอนสมัยเยาวชนนั้นไปคัดฟุตบอลกับเพื่อน คือถ้าใครยิงเข้าจะได้เข้าสู่ทีม เกมที่แมนยูแพ้นะ คือแฮร์รี่แม็กควายก็เป็นกัปตันทีมแกก็โพสต์นะ แบบว่าแบบเหมือนขอโทษแฟนๆอ่ะ พอไปไล่อ่านคอมเมนต์เท่านั้นแหละครับ โอ้ยสงสารแม็กควายเลยยับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้อดีที่วงการกีฬาได้รับจากโซเชียลมีเดียและข้อเสียที่มันเกิดขึ้นมีอะไรแบบไหนกันบ้างไปติดตามกันครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Talk-to-Tone by พีรณัฐจำปาเงิน
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับ Talk to Tone คุยถึงโคนกับโทนคุงนะครับ โดยผมโทนคุงพิรณัฐจำปาเงินนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของโซเชียลมีเดียกับวงการกีฬา ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมีทั้งข้อดีและข้อเสีย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้อดีที่วงการกีฬาได้รับจากโซเชียลมีเดียและข้อเสียที่มันเกิดขึ้นมีอะไรแบบไหนกันบ้างไปติดตามกันครับโซเชียลมีเดียกับวงการกีฬานะฮะสมัยก่อนเนี่ยนะฮะเราจะอ่านข่าวกีฬาจะติดตามว่านักเตะคนไหนจะย้ายไปทีมไหนเนี่ยต้องไปซื้อหนังสือพิมพ์นะฮะไปซื้อหนังสือพิมพ์มาอ่านซื้อหนังสือพิมพ์แท็บลอยมาอ่านแล้วก็ติดตามแล้วก็มานั่งลุ้นว่าโอ้ยตอนนี้มันเจรจากันหรือยังว่าตอนนี้นักเตะคนนี้อยู่ไหนเดินทางไปไหนนะครับกำลังทำอะไรแต่ทุกวันนี้นะครับเรามีนักข่าวนะครับที่มีโซเชียลมีเดียของตัวเองไม่ต้องรอให้ สำนักพิมพ์หรือว่าต้นสังกัดของตัวเองเนี่ยมาคอยตีพิมพ์นะครับยกตัวอย่างเช่นฟาบริซิโอ โรมาโนยอดนักข่าวชาวอิตาเลียนนะที่แฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะรู้จักกันดีนะฮะ คือการมีโซเชียลมีเดียเนี่ยมันทำให้นะครับนักข่าวเนี่ยบางคนเขาก็มีพื้นที่ส่วนตัว ที่จะสามารถรายงานข่าวที่มันอาจจะไม่ต้องรอให้กองบก.ตรวจนะครับไม่ต้องรอให้ใครมาแอปทูบนะฮะตัวเขามารอทำข่าวอยู่ที่นี่ได้เจอได้เห็นคนนั้นคนนี้แล้วเฮ้ยย้ายแน่เพราะผมเจอมันแล้วผมเจอเขาแล้วที่สนามบินอะไรอย่างเงี้ยในกรณีของฟาบริซิโอ โรมาโนหรือว่า นักข่าวที่เป็นนักข่าวเชิงลึกของแต่ละสโมสรนั่นก็คือข้อดีนะฮะ ของสื่อ โซเชียลมีเดียถ้าเป็นสื่อแบบยุคเก่าเนี่ยอย่างหนังสือพิมพ์เนี่ยนะฮะ คุณก็จะแบบแหมมันไปไหนแล้วกระวนกระวายใจอะไรมันมาเมืองแมนเชสเตอร์ยังวะนู่นนี่นั่นแต่ สมัยก่อนเนี่ยสื่อสิ่งพิมพ์นะอัปเดตได้อย่างมากก็วันละสามรอบแต่สื่อปัจจุบันเนี่ยนะครับโซเชียลมีเดียอัปเดตได้ ทุกวินาทีดังนั้นนี่แหละครับเทคโนโลยีมันทำให้เรา เลือกได้มากขึ้นมันทำให้เราเร็วขึ้นแต่แน่นอนครับในความเร็วนะฮะบางทีมันก็มีความผิดพลาดเกิดขึ้นแต่ก่อนเนี่ยการที่ข้อความข่าวใดๆเนี่ยมันจะออกมาจากสื่อเนี่ยมันจะโดนกรองโดยกองบรรณาธิการมันจะโดนกลั่นกรองมาในระดับหนึ่งแล้วถึงโดนตีพิมพ์ออกมา แต่ทุกวันนี้เนี่ยบางทีเนี่ยนะครับ ข่าวต่างๆเนี่ยที่มันออกมามันไม่ได้รับการกลั่นกรองมันเร็วจริงแต่มันไม่ได้ถูกกรองหรือถูกกรองมาน้อยมันถึงเป็นจุดกำเนิดทำให้เกิด fake news ขึ้นมาและนี่คือข้อเสียคือด้านมืดของโซเชียลมีเดียนั่นเองครับบางครั้งมันจึงเป็นที่มาของข้อมูลบางอย่างที่ผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนไปนะครับหรือนะแข่งกันเอาเร็วเพื่อจะเอายอดกดไลค์กดแชร์นะฮะพอเร็วปุ๊บบางทีความผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้นะเพราะว่ามันไม่ถูกกลั่นกรองมาก่อนรู้ได้ยินได้ฟังอะไรมาปุ๊บโพสต์เลยดังนั้นเนี่ยโอกาสที่มันจะกลายเป็น fake news เนี่ยโอกาสที่มันจะเป็นข่าวที่ผิดบิดเบือนไปเนี่ยมันก็เลยสามารถที่จะเกิดขึ้นได้อย่างในวงการกีฬาก็เช่นเดียวกันนะครับเราก็จะได้ยินเรื่องราวข่าวที่มันผิดเพี้ยนหรือบางทีตั้งใจเขียนให้มันบิดผิดเพี้ยนเพื่อเรียก ยอดกดไลค์กดแชร์ ท่านอาจจะเคยได้ยินเรื่อง ที่คริสเตียโนโรนัลโดตอนสมัยเยาวชนนั้นไปคัดฟุตบอล กับเพื่อนนะครับแล้วก็ คือถ้าใครยิงเข้าจะได้เข้าสู่ทีมเพื่อนเขาพาบอลหลุดไปดูแล้วนะครับสามารถที่จะยิงประตูได้เองแต่ไม่ยิงกับเลือกที่จะจ่ายให้คริสเตียโนโรนัลโดยิงนะฮะเพื่อให้โรนัลโดได้เข้าสู่ทีมสปอร์ติ้งลิสบอนเพราะรู้ว่าโรนัลโดนั้นมีความสามารถเหนือกว่าตนเองโอ้โหเรื่องราวมันอย่างกับการ์ตูนมังงะเลยฮะ ซึ่ง ทุกคนก็เรื่องนี้โอ้โหทุกคนชื่นชมโรนัลโดทุกคนชื่นชมโอ้โหแล้วตอนหลังโรนัลโดก็ดูแลเพื่อนคนนี้เป็นอย่างดี แต่สุดท้ายนะฮะมันปรากฏออกมาว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องจริงดังนั้นเนี่ยเมื่อโลกโซเชียล มีเดียเนี่ยมันมาเร็วมันมาเร็วมากบางครั้งเนี่ย ความถูกต้องแม่นยำมันก็อาจจะโดนบั่นทอนไปด้วยความเร็วของมันเนี่ยแหละครับนอกจากนั้นนะฮะนอกจากเรื่องของข้อมูลผิดๆที่ต้องระวังในการเสพสื่อโซเชียลมีเดียอีกเรื่องหนึ่งก็คือหรือตัวนักกีฬา ก็จะถูกคุกคาม นะถ้าเล่นไม่ดี ผมเนี่ยไปดูเลยเกมที่แมนยูแพ้นะ แล้วแฮร์รี่แม็กควายเนี่ยคือแฮร์รี่แม็กควายก็เป็นกัปตันทีมแกก็โพสต์นะแบบว่าแบบเหมือนขอโทษแฟนๆอ่ะนะครับที่ทำให้แบบผลงานไม่ดี นะฮะโอ้โห พอไปไล่อ่านคอมเมนต์เท่านั้นแหละครับโอ้ยสงสารแม็กควายเลยยับนะฮะมันก็ทำให้นักกีฬาถ้ามาอ่านนะโอ้โหเสียกำลังใจไหมเข้ามาอ่านโอ้โหอุตส่าห์ตั้งใจเล่นแล้วอ่ะแต่มันผลงานมันออกมาไม่ดีอ่ะมันพลาดอ่ะโอ้โห ชีวิตนะฮะอย่าได้มาอ่านเลยจิตตกเลยนักกีฬาบางคนนี่ถ้าใจไม่แข็งเนี่ยนะอย่าได้เล่นโซเชียลหรืออย่าแบบเวลาชนะเนี่ยมาโพสต์ได้นะแพ้อย่ามาโพสต์ถ้าแพ้หรือแล้วมาโพสต์นะโอ้ย ตัวอย่างของแฮร์รี่แม็กควายท่านไปหาดูได้ครับนอกจากนั้นยังมีเรื่องราวมหากาพย์นะฮะการถกเถียงกันแบบไม่จบไม่สิ้นว่าคริสเตียโนโรนัลโดกับเลโอเนลเมสซี่ใครกันแน่ที่เป็นยอดนักเตะของยุคนี้นะครับแฟนคลับของทั้งสองทีมฮะก็เข้าประถกกันไม่ว่าใครจะไปโพสต์ตั้งกระทู้ตั้งคำถามหรือล่อเป้าขึ้นมาเมื่อไหร่ที่ไหนก็ตามเนี่ยแฟนคลับของทั้งสองคนเนี่ยก็จะเข้าไปเรียกว่าโอ้โห สนับสนุนนะฮะนักเตะที่ตนเองชอบจนสุดท้ายเนี่ยก็ไปทะเลาะกันบ้างอะไรบ้างนะครับโดยที่นักเตะทั้งสองคนเนี่ย เจอกันตามงานต่างๆโอ้ยเขารักใคร่กันดีนะ ลูกของคริสเตียโนโรนัลโดที่มีเลโอเนลเมสซี่เป็นไอดอลด้วยซ้ำไป ดังนั้นเนี่ยบางทีตัวนักกีฬาเนี่ยเขาไม่ได้อะไรกันนะ เราแต่บางทีโดนปั่นมากๆเนี่ย มันก็แม่บางทีเราก็ไปทะเลาะกันเกินเหตุนะฮะทั้งที่เจ้าตัวเขาเนี่ย ก็แน่นอนเขาอาจจะมีคิดขบเหลี่ยมกันอยู่บ้างอะนะมันก็คนเราก็อยากจะเป็นเบอร์หนึ่งของโลกทั้งนั้นแหละอยากจะเบอร์เป็นอันดับหนึ่งในสิ่งที่ตัวเองทำนะแต่ว่าด้วยตัวนักกีฬาเนี่ยด้วยที่เขาก็มีสปิริตของความเป็นนักกีฬาอยู่พอสมควรเนี่ยแล้วยิ่งนักเตะทั้งสองคนเนี่ยเป็นนักเตะที่นิสัยค่อนข้างดีด้วยนิสัยดีเลยดีกว่านะดังนั้นเนี่ยตัวเขาอาจจะไม่ได้มี conflict อะไรกันแต่ว่าไอ้ที่ conflict กันหนักๆนู่นแฟนคลับครับโอ้ไปล่อกันเลยตามคอมเมนต์ต่างๆนะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งตอนนี้เรามาดูสาเหตุหนึ่งที่ทำให้นะฮะเรามีความเชื่อเรามีข้อมูลของคนที่เรารักคนที่เราชอบในมือเยอะ นะครับมันคืออัลกอริทึมนะถ้าคุณกดไลค์นะครับเลโอเนลเมสซี่เนี่ย เดี๋ยวคุณก็จะเจอ feed ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวดีๆของเลโอเนลเมสซี่นะครับ ขึ้นมาเยอะแยะไปหมดคุณก็จะเสพเรื่องราวของเขาคุณก็จะอินกับเขาคุณก็จะรักเขาแล้วคุณก็อาจจะรู้สึกว่าโรนัลโดเนี่ยมันกลายเป็นคนที่เราอาจจะไม่ชอบไปโดยไม่รู้ตัวเพราะว่าโรนัลโดมันเป็นคู่แข่งอันดับหนึ่งของเมสซี่เช่นเดียวกัน ถ้าคุณกดไลค์เรื่องราวต่างๆของคริสเตียโนโรนัลโดเดี๋ยวมันก็จะอัลกอริทึมมันก็จะจัดนะครับเรื่องราวของคริสเตียโนโรนัลโดดีๆงามๆให้คุณเนี่ยได้เสพได้อ่านกันจนคุณเนี่ยก็จะรักคริสเตียโนโรนัลโดเช่นเดียวกันกับแฟนของเลโอเนลเมสซี่ดังนั้นเนี่ยเรื่องของอัลกอริทึมเนี่ยก็ต้องระวังอัลกอริทึมเนี่ยมันก็จะคัดเรื่องที่เราสนใจดังนั้นเนี่ยอัลกอริทึมเนี่ยเขาก็ฉลาดนะครับในการที่จะจัด เรื่องราวที่คุณชอบที่คุณอยากอ่านนะครับที่คุณอยากเสพมาให้คุณดังนั้นเมื่อคุณรับข้อมูลบางทีมันมันเลยกลายเป็นการรับข้อมูลด้านเดียวไปแบบไม่รู้ตัวหรือไปแบบปริยายดังนั้นเนี่ยเวลาเสพอะไรก็ต้องรับฟังนะฮะความทุกๆฝั่งทุกๆฝ่ายนะฮะแล้วก็ใช้ดุลยพินิจนะฮะของท่านเองในการตัดสินใจที่จะเลือกเสพข้อมูลข่าวสารไม่ให้เป็นเครื่องมือของอัลกอริทึมหรือว่าด้านมืดของพวกโซเชียลมีเดียนั่นเองครับทั้งหมดทั้งมวลฮะที่พูดมาเล่ามาในวันนี้เนี่ยก็เป็นกรณีตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับที่ยกมาให้เห็นว่า สิ่งต่างๆในโลกเนี่ยมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับเรามีโซเชียลมีเดียเข้ามาในชีวิตก็ทำให้เรานั้นมีความรู้เปิดหูเปิดตาเปิดโลกทัศน์ได้มากขึ้นแต่อย่างไรก็ตามเราก็ต้องระวังนะครับเพราะว่าในโซเชียลมีเดียมันก็มีทั้งข้อมูลจริงและข้อมูลไม่จริงนะครับมันก็ทั้งมีอัลกอริทึมบางทีมันก็ส่งข้อมูลด้านเดียวให้เรานะครับทำให้เราเนี่ยรับรู้ข้อมูลแต่ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งดังนั้นเนี่ยนะฮะก็พยายามที่จะคัดกรองหรือลองรับฟังนะฮะทุกๆอันกดไลค์มันทั้งเรนัลโดกดไลค์มันทั้งเมสซี่อ่ะนะฮะให้ข้อมูลมันมา balance กันอยู่ตรงกลางแล้วเราก็เลือกตัดสินใจนะครับแล้วก็ใช้โซเชียลมีเดียให้มีความสุขแล้วกันนะครับ และนี่คือเรื่องราวของ Talk to Tone คุยถึงโคนกับโทนคุงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ Main Stand ด้วยนะครับนะฮะแล้วเราจะสรรหาเรื่องราวต่างๆนะครับมาเล่าสู่กันฟังแบบนี้โดยเฉพาะในช่วงของผม Talk to Tone คุยถึงโคนกับโทนคุงเดี๋ยวเราจะหยิบเรื่องที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังเรื่อยๆวันนี้เวลาหมดหมดเวลาพบกันใหม่ใน อี พี หน้าวันนี้สวัสดีครับ
ฝากช่องทางการติดตาม Main Stand ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook Instagram Youtube Twitter Blockdit เว็บไซต์ และฝากติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ SoundCloud Spotify Apple Podcast